พวกเจ้าอาจจะไปกินน้ำตรงบ่อทำไม น้ำในขวดก็มีนี่
เฮ้ย เมื่อปีกายนี้มึงดูถูกกูใหญ่นะ
เมื่อนั้นข้าพเจ้ายังไม่เกิด
เจ้ากินหญ้าในทำเลของข้า
หาไม่ได้เลยเจ้าค่ะ ดิฉันยังไม่รู้รสหญ้าเลยจนเดี๋ยวนี้ ยังไม่เคยกิน
เจ้ากินน้ำในบ่อของข้า
หามิได้ ดิฉันยังไม่เคยกินน้ำเลย เพราะในเวลานี้น้ำนมมารดาดิฉัน เป็นทั้งอาหารทั้งน้ำ
แดกแม่งเลย
ชาติกักขฬะดุร้ายสันดาน คงจะหาสิ่งพาลโทษให้ ถึงจะกล่าวคำหวานคำชอบก็ดี หาญหักเอาจนได้ ดั่งข้อเขาประสงค์